ไหม อันนี้ครับ
โอ้ยก็ว่าเป็นกูผู้ให้ยังมีผู้ ดักก็กูไปอีกหามเอ้ยก็แบ่งไผได้เพียงเนาะเพียงผู้ให้แต่ได้โอ้ย
พูดก็ว่าคอยงามคักเลยคุณพ่อ ก็ว่างามคักเดี๋ยวนี้ ห่วยดงเดินไหนมายามพี่ยามน้องเข้าเที่ยวหนึ่งเนาะข้างก่อนก็มาบริเหตุคักปานนี้ เที่ยวนี้มาคักคักเถอะ โดยเฉพาะแล้ว หลานชายก็แหงโทรหาพวกลูกเห็นมาเพื่อไว้มาตะเวนตะเวนเด้อก็เลยได้ไปกินข้าวอยู่บ้านยักษ์ไง ว่ายักษ์ไก่ตีนี่ละ ได้กินข้าวแล้วแรงอยู่หัน อาหาร อุดมสมบูรณ์ดีเหลือเกินสมบูรณ์ดี ดีใจมาหอยพลอยแม่อีกแถวหนึ่ง ก็สิดีใจหลายเพิ่นมอบความไว้วางใจของความอบอุ่นทีมงานในทองแปนและคุณพ่อทองพูนหนวดเล็กโดยเฉพาะพี่ ครับผมพี่ทองพูนครับ โชคดีเป็นไหมครับผมยังต่อยสายของขาดคนงามมากคือเก่า ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง แป้งบ่เข้าไผออกไผดอกเนาะเพราะเอาพี่เนาะ โก้ยขับกันนั้น กันเอิญฟ้าพระจันเว้ยมันเพิ่นใจให้พระจันตัว ไก่งามเพราะขน
ส่งผมในปานกูว่านปีกอยู่
โอ้ยอย่าเล่นหัวเด้อพี่เด้ออย่าเล่นหัว เล่นบ่ได้หัวมันเหี่ยวใส่ศอก ห่วยแต่แม่ยังนาง บ่ซี่กับเหี่ยวน้อย กันไม้เรื่องเหี่ยวใหญ่ส่งเปียกวัดแล้วนะ <laughs> แป้งพวกเขาไผออกไผดอกเนาะแม่เนาะ ผู้ใดท่าหลายผู้ใดงามหลายแป้งนี่ ผู้ใดท่าน้อยผู้ใดงามน้อย ผู้ใดบ่ท่านได้ท่ากับมันท่านงามทั้งเวทีนี่ จังไดเขาก็งามกว่าผู้บางคนก็แล้วกันละมือนี้ <laughs> บุมันได้ใส่ โอ้ยไทยแม่ก่อนความจริงเลย ไฟจะแจ้งแม่จะว่าข่อยงามบ่ล่ะเหรอ อุ้ยจะเป็นโมเจ้าเบิ่งเนาะ โอ้ยอย่าเพิ่นตาเถอะครับโอ้ยสาธุเด้อแม่เด้อ คันนี้แม่ว่าข่อยงามกว่าบ่ลำผู้ชาย ให้อีแม่ข่อย โอ้ยย่านแต่ข่อยลื่นเด้อเนาะ โอ้ข่อยบ่ได้ซื้อเด้อของข่อยแป้งขายอ้อยของพี่เขาท่าเบิดมือ มันของซื้อเบิดมือเขาก็บ่ท่า มันจะขาดต้อง <laughs> ของกินคือกันกินมันรถตู้นี่ แต่แม่ต้องแฟนซื้อย้ำได้ก็กินย้ำนั่น โอ้ยงามกว่าข่อยคักเว้ยบัด โอ้ย ของฟรี ของฟรี ของฟรีบ่พี่นี่ ของฟรี โอ้ย ก็บอกเป็นท่าอาบเอาต้องกระดองกันเดียว โอ้ย มันก็เจ้าถมเตาถ่านเขาไว้ยังไงกุ๊บไปเลย โอ้ย สาธุเด้อ สาธุเด้ออีแม่เด้อ คันอีแม่ส่งนี่ อีแม่ส่งนั่น อีพ่อกำพุนก็ได้ อีแม่ส่งพุนก็ได้เนาะ ว่าหมอแคนนี่งามกว่าหมอลำผู้ชาย ให้แม่ข่อยอยู่ดีมีแฮง อีพ่อข่อยอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง กินข้าวแซ่บๆ ถืกเลขดูๆ เด้อ เด้อ ปีใหม่นี่เด้อ ก็ผู้ใดปรบมือนำๆ ไว้ๆ ถืกสุงวด สุงวด สุวิก สุวิก สาธุ อ้าว ขอเสียงปรบมือให้แม่บาดนี้ อ้าว สาธุเด้อ ให้พ่อแม่เฮาถืกอีหลีเด้อ ถืกแล้วเพิ่นให้อยู่ดอกเงินรัฐบาลเฮาเนาะ ให้ถืกรางวัลที่ 1 พุ้นละ อย่างขี้ไล่ก็ถืกสามโตเข่งๆ พุ้นเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ นะครับ ปีใหม่นี่ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงทุกคนนาครับผม เอาบาดนี้ฝากได้แม่ ฝากได้ ฝากได้